ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอ
ลูกพี่ไม่อยู่อย่าทำปากเก่ง
เป็นลูกน้องเหมือนกัน เงินเดือนก็เท่ากัน ก็ควรมาช่วยกันบ้างนะ ไม่ใช่มากินแรงแบบนี้
แล้วจะทำไมล่ะ
ถอย
อ้าวคุณออม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้าง งานถึงไหนแล้ว
กำลังเร่งอยู่ค่ะถึงเหนื่อยแค่ไหนก็จะทำให้เสร็จทันงานแน่ๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ค่ะ ฉันซื้อขนมมาฝาก แบ่งๆกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
ฮ่าสบายจังเย็นมาก็ได้ค่าแรงกลับบ้านนอน
นั่นสิป้า ชีวิตดีๆเนาะ
นี่ ที่นี่มันสถานที่ก่อสร้างไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็กถึงได้เอาเด็กเข้ามาวุ่นวายแถวนี้
ฉันมีความจำเป็นจริงๆถึงต้องพามาด้วย
ฮึ ถ้ากวนนะเจอดีแน่
ไม่ต้องกลัวนะ ไหนชื่ออะไร บอกนะสิ
บอกนาเข้าไปสิลูกว่าหนูชื่ออะไร
หนูชื่อน้องพาค่ะ
อืมชื่อน่ารักจัง เดี๋ยวนะเอาขนมให้นะ
ไม่ได้ขนมนี้คุณออมเขาซื้อมาฝากฉัน
ใช่ จะเอาไปให้คนอื่นได้ไง
แต่คุณออมเขาซื้อมาฝากทุกคนนะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าซื้อมาฝากลูกคนงานนี่ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์กิน
ทุกคน ฉันสั่งพิซซ่าไว้ให้อยู่หลังบ้านนะคะ
อุ๊ยคุณออมใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณออม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ มีคนอยู่หลังม่านหรือเปล่าคะ ออกมาสิคะ
ยายลูกหมูค่ะ แอบเอาลูกมาเลี้ยงในไซต์งาน ก่อกวนคนอื่นเขาไปทั่ว
ไม่จริงค่ะ น้องไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมไม่เห็นป้าทำงานเลย แล้วจะมาบอกว่าเด็กก่อกวนได้ยังไง
อย่ามาพูดมั่วซั่ว แกไม่เห็นตอนที่ฉันทำงานนะสิ
หนูดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อค่ะ
เก่งมากค่ะ
นี่จะกินหมดเลยเหรอ
ช่วยไม่ได้ อยากมาช้าเอง
ถึงจะใช้ยังไงก็ควรเหลือให้คนอื่นบ้าง คุณออมก็ซื้อมาให้ทุกคนนะ
หิวแล้วลูก
หิวแล้วค่ะ
ไปกันเถอะไมค์
งั้นเดี๋ยวพี่ตำส้มตำให้กินนะ ดีไหม
จริงเหรอพี่หมู
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ไหนลองพูดตามแม่นะ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เก่งมาก จัดโลด มาเดี๋ยวแม่เอานี่ให้
แซ่บหลาย
ถ้าแซ่บก็กินเยอะๆนะ กินต่อลูก เนี่ยหมูยอ
ไปไปลุกลุกมัวแต่อู้กันอยู่นั่นแหละไปทำงาน
อะไรเนี่ยป้า ไม่เห็นเหรอว่าพวกเรากำลังกินกันอยู่
เห็นแต่มันถึงเวลางานแล้วพวกแกก็ควรรีบไปทำงาน
แต่พวกเราเพิ่งได้กินกันเองนะ
พอพอพอเลิกเถียงกันได้แล้วค่ะ
คุณออมคะแต่ที่งานไม่เสร็จก็เพราะพวกนี้ขี้เกียจทำงานค่ะ
แล้วทำไมถึงตำส้มตำกินกันล่ะคะ ในเมื่อฉันซื้อพิซซ่ามาให้แล้ว
มันกินกันไม่เป็นหรอกค่ะอาหารฝรั่งรสชาติฮาวายเอียนถึงได้ตำส้มตำกินกันไงคะคุณออม
ใช่ค่ะคุณออม
หนู พิซซ่าอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินค่ะ คุณป้ากับคุณยายสองคนนี้เขากินหมดค่ะ
หนูจะกินไหม เดี๋ยวนาซื้อให้ใหม่
หนูกินส้มตำอิ่มแล้วค่ะ ฝีมือแม่หมูแซ่บหลาย
หน่อยทำเป็นอ้อนคุณออมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกลับไปอ้อนแม่แกนู่น
สงสัยแม่จะไม่รักมั้งป้าจุ๋มเลยต้องมาอ้อนคุณออมแบบนี้
ทำไมคนพวกนี้ใจร้ายจังเลยคะ งานก็ไม่ทำแถมกินเก่งอีกด้วย
ฉันยังใจร้ายได้มากกว่านี้อีกนะ นี่
พอได้แล้ว ไม่ใช่ว่าแม่เขาไม่รัก แต่วันนี้ แม่เขาไม่ว่าง
อ้าว แม่ของเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกหมูภูทรเหรอคะ
ไม่ใช่
แล้วแม่ของเด็กคนนี้คือใครเหรอคะ
แม่ของเด็กคนนี้ คือพี่สาวของฉันเอง
ฮะพี่สาว
นี่มันเรื่องอะไรกันคะพี่หมู
ฉันมีเรื่องจะรบกวนเธอน่ะลูกหมู
เรื่องอะไรเหรอคะคุณออม
ฉันจะให้เธอช่วยเลี้ยงน้องพาให้หน่อย พอดีคุณแม่ของน้องพา พี่สาวของฉันเขาไม่ว่างน่ะ ส่วนฉันก็ต้องออกไปหาลูกค้าด้วย
เรื่องแค่นี้เอง ยินดีค่ะคุณออม
ขอบใจนะ คนเก่งสัญญากับน้าออมนะ ว่าจะไม่ดื้อกับป้าหมู
สัญญาค่ะ
ถ้างั้นต้องเรียกป้าหมูว่าแม่หมูเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ แม่หมู
ยายขอโทษนะลูกยายไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ใช่ป้าไม่รู้ว่าหนูเป็นลูกของพี่สาวคุณออม
ถึงเขาจะเป็นลูกของใครก็ช่าง พวกคุณก็ไม่สมควรทำพฤติกรรมแบบนี้ ฉัน ไล่พวกคุณออก
ฮะไล่ออก อย่าอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะคุณออม
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะคุณออม
ไปกันค่ะทุกคน ไปล้างไม้ล้างมือ วันนี้คุณแม่ของน้องพา เขาจะพาทุกคนไปเลี้ยงข้าวเย็นเป็นการตอบแทนค่ะ
จริงเหรอครับคุณออม ผมไม่เกรงใจนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจ เต็มที่กันได้เลยค่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปค่ะ
ไม่น่าเห็นแก่ตัวเลยป้า
ก็นั่นน่ะสิโดนไล่ออกเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะ